สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆมาฝึกอ่าน หนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ซึ่งใช้ในการเรียนการสอนภาษาไทย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นชุดแบบเรียนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ บทที่เก้า สีเทา ดู ใบบัว ชูใจ แล ดู สีเทา สีเทา ชู คอ ดู ใบบัว มี ตัว อะไร เกาะ ใบบัว สีเทา มัว ดู อะไร ชูใจ ไป หา สีเทา สีเทา ดู ตัว อะไร เกาะ ใบบัว แบบฝึก บัว บออัวบัว มัว มออัวมัว วัว วออัววัว รัว รออัวรัว ตัว ตออัวตัว หัว หออัวหัว เกาะ กออเกาะ เจาะ จออเจาะ หัวบัว ตัวเรา เขาวัว หัวตา ทาตัว มัวเมา เหาไร ใบบัว ในคู ชูคอ รอดู หูวัว ตัวเหา เกาหัว มัวรอ กอบัว หัวใจ ไปเกาะ เจาะรู โคก็คือวัว วัวตัวโตไถนาดี วัวตัวโตมีราคา เราจะเอาวัวตัวโต สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนบทที่ เก้า แล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ